ครับเราจะเห็นว่าภายในคอกคึกคัก ครับคึกคักคลึกคลืนกับนกนานนะครับ นี่คือคอกวัวชนของสนามเสาธงนะครับที่ผมอาจารย์เดิมพร้อมที่มานมาเยี่ยมนะครับ เรามาเยี่ยม ครับ ลังสาดใจเด็ดเพชรนำชัยนะครับหรือว่าไอ้หลักซื่อกับมันต้องมีที่มาที่ไปกับว่าหลักซื่อนี้ กับข้องนองขินธรรมปนาราชนกัน820,000 บาทกับโนดามเพชรพญาทอนเรื่อยลุกลิก ครับ นี่คือลังสาดใจเด็ดเพชรนำชัยนะครับอย่างที่บอกไปรอบแล้วเมื่อเดียวครับก็อยากสอบถาม ครับ ว่าอายุกี่ปีได้ครับ
5 ปี
5 ปีนะครับป่าท่าวัวก็เดียวยังเป็นลูกวัวนี่ยืนเองเลยครับพอรัวกลองมาก็ยืน ครับ ชนว่านี้ว่าถีซ่องว่าแรกเราจะนาจาก
น้องหัวใหญ่
น้องบัวใหญ่นะครับชนนานไม่นานวันนั้นครับ
30
30 นาทีได้นะครับเราเป็นต่อเป็นรองหรือพลัดต่อพลัดรอง
ตัดต่อกันรอง
พลัดต่อพลัดรองแสดงความแข็งแกร่งระดับหนึ่งทีเดียวครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รวมกันเป็นแรงใจนะครับสนามเสาธงกับสนามเสาธงนี่คือลังสาดใจเด็ดเพชรนำชัยยำเป็นครั้งที่3นะครับ ชนในรอบวันที่9วันที่10 ธันวานี้นะครับและก็จะเปรียบว่าในวันที่8และวันที่13 ธันวานะครับ8และ13 ธันวาเผื่อ5วัวชนในรอบเดือนมกรานะครับเป็นรายการพิเศษของนายกแชมป์นะครับนำวัวมาเปรียบมาเคียงกันให้มากๆนะครับ
อ๋อครับผม
ครับเมื่อเดียวนะครับเมื่อเดียวเราไปเยี่ยมลังสาดใจเด็ดเพชรนำชัยเรื่อยหลักสื่อมาแล้วนะครับ ครับแถวนี้เรามาเยี่ยมครูชนกับโน้ตเพชรพญาธร เรื่อยลุกลิกครับ ตัวหนึ่งหลักสื่อตัวหนึ่งลุกลิกครับไม่ใช่ลุกเล็กนะครับลุกลิกกับว่าลุกลิกนะครับ ก้องเจมดกายโก้เพชรบัญชา ชื่อนี้ถูกต้องชัดเจนนะครับชัยบุรีชัยบุรีก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับท่านผู้ชมครับเป็นวัวเดินทางนะครับเป็นวัวเดินทาง ครับอีกตัวก็มาแถวเดียวแล้วก็มาจากถ้ำปัญญาราครับก็เป็นว่าจากถ้ำตัวหนึ่งจากชัยบุรีตัวก็มาพบกันที่สนามเสาธง ครับ สนามเสาธงก็เดือนหน้าจัดรายการพิเศษนะครับนำวัวมาเปรียบมาเคียงกันได้นะครับในวันที่8กับวันที่13นี่นะครับ ก็เปรียบ2 วัน ถ้าว่าวันที่8ได้วัวเสียทิพขู่เลยวันที่13อาจจะยกเลิกแต่ว่าตอนนี้เราประกาศ2 วันไปก่อน วันที่9ที่10ชนนะครับสนาม เสาธงนะครับที่9ที่10 ธันวานี้ครับ โนดเพชรพญาธรตัวนี้ก็จะติดวันที่9หรือที่10ไปจับลักเลยใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังที่นะครับก็ ครูพิเศษไม่ต้องจับว่าปานนั้นกับนะชนกัน820,000 บาทนะครับ ก็เขากำหนดวันไว้แล้วกับ9 10วันนี้ทั้ง2 วันนะตอนมาวันเดียวไปได้ต้องแล่ทั้ง2 วันนะต่อมันร้อย <laughs> ครับ เอากันว่าท่านนายอายแค่นี้ท่ามนิดเดียวอายุว่ากี่ปีกับนะ
5 ปี
5 ปีนะครับจนวันนี้ว่าที
ไม่
ว่าไม่นะครับนะครับท่านผู้ชมครับคำว่าวัวไม่ต้องถามว่าเป็นอะไรกันมากมายหนักนะครับทางจนบรรพก็อย่ารู้เลยมาแล้วเอง ครับถ้ารู้แต่เม็ดเดียวท่านไม่มาแล้วเรา <laughs> ท่านก็ต้องมาเองในวันชนนะครับ มารวมกันเป็นแรงใจกับวัวไม่นองไม่นะครับเดินทางไกลจากชัยบุรีนะครับ